เรื่องจริงอิงนิทาน เล่ม 1โดยฤาษีลิงดำ รวบรวมโดย พลอากาศโทหม่อมราชวงศ์เสริมสุขสวัสดิ์ วันที่ 13 มีนาคม พุทธศักราช 2516 เสียงอ่านโดยสาระธรรม เรื่องที่ 5 ผีพระ ผีในเรื่องนี้เป็นผีพระที่วัดท่าเรือ ตำบลแพงพวย อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี ซึ่งหลวงพ่อฤาษีท่านสร้างโบสถ์ไว้ เนื่องด้วยกรรมการวัดที่นั่นมาบอกว่าการเดินทางไปวัดลำบาก เพราะวัดอยู่ที่ดอน ทางเรือก็ไปลำบาก การก่อสร้างก็ทำได้ลำบาก เพราะชาวบ้านแถบนั้นไม่มีปัจจัย หลวงพ่อจึงตั้งใจสอบถามหลวงพ่อปานเสียก่อน แล้วจึงบูชาพระ บวงสรวงชุมนุมเทวดา แล้วก็อาราธนาหลวงพ่อปานท่านมา เรียนถามท่านว่า วัดท่าเรือเขาให้ไปช่วยสร้างโบสถ์ จะไปได้ไหม ท่านก็บอกว่ารับได้ ดังนั้นหลวงพ่อจึงรับปากตกลงจะช่วย วันที่จะเดินทางไปดูที่นั้น กรรมการก็นิมนต์ให้หลวงพ่อเอาฝนไปด้วย เพราะว่าที่นั่นแล้งมาก ฝนไม่ตกมาตั้งแต่เดือน 3แล้ว หลวงพ่อก็บอกว่าท่านไม่ใช่เจ้าของฝน จะไปกะเกณฑ์อะไรได้ อีกอย่างท่านก็ไม่ใช่พระที่มีอภิญญาสมาบัติ ถ้าท่านได้อาโปกสิณท่านก็จะบังคับฝนให้ตกตามใจได้ แต่พวกกรรมการเขาก็รู้ว่าลูกศิษย์หลวงพ่อปานต้องทำได้แน่ หลวงพ่อบอกว่าขนาดหลวงพ่อปานเองท่านก็ไม่เคยรับรองตัวเองว่าท่านเก่งเหนือใคร ท่านบอกว่าท่านอาศัยบารมีพระ อาศัยบารมีพรหม อาศัยบารมีเทวดา พวกเขาก็ยิ้ม ในที่สุดกรรมการวัดจึงพูดว่า เขามั่นใจว่าหลวงพ่อสามารถนำฝนไปด้วยได้แน่นอน แล้วเขาก็ลากลับ เมื่อถึงกำหนดวันเดินทาง หลวงพ่อจำได้ว่ากรรมการวัดได้ขอฝนไว้กับท่าน ท่านจึงเข้าห้องพระ บูชาพระ ไม่นานหลวงพ่อปานท่านก็มาปรากฏ ซึ่งท่านมรณภาพไปแล้วนะ จะเรียกท่านว่าผีหรืออะไรก็ตามใจ ท่านก็บอกว่าเขาต้องการฝนก็ได้นี่ลูก หลวงพ่อฤาษีจึงบอกไปว่าท่านไม่ได้มีอภิญญาอาโปกสิณ จะทำฝนได้อย่างไร หลวงพ่อปานท่านก็บอกให้อาศัยบารมีพระพุทธเจ้า และบอกว่าพระพุทธชินราชที่หลวงพ่อฤาษีเคยหล่อไว้ สามารถช่วยให้ฝนได้ดี หลวงพ่อปานท่านแนะนำว่าการบูชาพระพุทธชินราชก็ให้อาราธนาท่านว่าจะขอฝน เวลาเรือเข้าปากคลองแพงพวยให้ฝนตกพรำๆ อากาศครึ้ม พอนั่งเสร็จเรียบร้อยดีแล้ว ก็ขอให้ฝนตกหนัก ไม่มีลมไม่มีอันตราย สัก2 ชั่วโมง หลวงพ่อฤาษีก็ปฏิบัติตามคำแนะนำ พอวันรุ่งขึ้นก็ออกเดินทาง ขณะเดินทางก็นึกถึงหลวงพ่อปาน นึกถึงครูบาอาจารย์ เทวดา นึกถึงพระทั้งหมด นึกถึงอยู่ตลอดเวลา พอเรือบ่ายเข้าปากคลองแพงพวย อากาศก็เริ่มครึ้ม ฝนเริ่มตกพรำๆ เรือวิ่งเข้าคลองไปสักชั่วโมงก็ถึงวัด พอไปถึง ชาวบ้านก็มาต้อนรับกันมาก พอขึ้นไปเขาปูเสื่อปูสาดไว้ เมื่อหลวงพ่อนั่งเรียบร้อย ชาวบ้านประเคนหมากบุหรี่เสร็จแล้ว ฝนก็เทลงขนาดหนัก เม็ดโตๆ จับนาฬิกาไว้ได้2 ชั่วโมงพอดี พอครบ2 ชั่วโมง ฝนก็ขาดเม็ด อากาศโล่งทันที มีโยมคนหนึ่งชื่อโยมเผือก บอกว่า ท่านเจ้าคะ ฝนตก2 ชั่วโมงก็มากอยู่แล้ว ดินที่นี่สวกมาก เพราะฝนไม่ตกมานาน อยากจะได้อีกสักชั่วโมงก็ดีนะคะ หลวงพ่อตอบไปโดยไม่ได้คิดอะไรว่า นี่มันกลางวัน ถ้าฝนตกหนักแล้วก็เดินทางกันลำบาก เอาไว้เวลากลางคืนเวลา 2:00 ตรง ตกอีกสักชั่วโมงมันนอนสบาย ทีนี้ชาวบ้านทั้งหมดก็พากันไม่ยอมกลับบ้าน เพราะจะรอดูว่าเวลา 2:00ฝนมันจะตกไหม คราวนี้หลวงพ่อก็เลยหนักใจ และบอกชาวบ้านว่า หลวงพ่อไม่รับรองว่าฝนจะตก ถ้าหากว่าฝนจะตกก็ตก ไม่ตกหลวงพ่อก็บังคับไม่ได้ ที่ฝนตกลงมาได้ก็อาศัยพระพุทธเจ้า บารมีพระพุทธเจ้า บารมีพระธรรม พระสงฆ์ พรหม และเทวดาท่านสงเคราะห์ แต่ชาวบ้านก็ไม่ยอมเชื่อ ยังคงคอยกันอยู่จนกระทั่ง 2:00 กลางคืนดาวเต็มฟ้าสว่างไสว ไม่มีท่าทีว่าฝนจะตก ชาวบ้านที่รอต่างมองนาฬิกาไม่ยอมนอน หลวงพ่อท่านก็นอนไม่ได้เหมือนกัน ได้แต่คิดว่าเมื่อไรจะตีสอง แม้เวลาใกล้จะตีสองแล้วดาวก็ยังเต็มฟ้า หลวงพ่อจึงบอกกับชาวบ้านว่า ท่านไม่ได้รับรองนะว่าฝนจะตก ชาวบ้านก็บอกท่านว่า ถ้าตีสองฝนไม่ตก ต่างคนต่างก็แยกย้ายกันนอนที่วัดนี้แหละ พอเวลาตีสองฝนตกพอดี ดาวที่เคยเต็มฟ้าก่อนหน้านี้หายไปหมด แล้วฝนก็ตกลงมาอย่างหนักอีก1 ชั่วโมง เกิดเป็นเรื่องอัศจรรย์ขึ้น หลังจากนี้ทุกครั้งที่ท่านไปที่นั่นก็ต้องเอาฝนไปด้วยทุกครั้ง เพราะเขาขอกันมาอย่างนี้ กลับมาเรื่องสร้างโบสถ์ ก็จะต้องกำหนดบริเวณที่จะสร้างโบสถ์ก่อน เวลาฝังศิลาฤกษ์ซึ่งในสมัยก่อนเรียกกันว่าผูกโบสถ์ แต่ว่าตอนหลังนี่เรียกศิลาฤกษ์กัน ทีนี้ฤกษ์ของโหรกับฤกษ์ของหลวงพ่อไม่ตรงกัน ก็เลยมาปรึกษากันว่าจะทำยังไง ชาวบ้านตกลงกันว่าจะเอาของหลวงพ่อ หลวงพ่อเลยบอกว่าไม่อยากให้เกิดการแตกคอกันในหมู่ชาวบ้านมันไม่ดี ท่านจึงเสนอว่า ก่อนที่จะถึงฤกษ์ของโหร หลวงพ่อจะปักหลักเขตเสียก่อน แล้วจะนิมนต์หลวงพ่อเรื่อง หลวงพ่อเล็ก หลวงพ่อจง แล้วก็อาจารย์เริน รวม4 องค์เป็นประธานในการปักหลักเขต แล้วตอนกลางคืนก็ให้มีพุทธาภิเษก คือปลุกเสกเครื่องราง พอรุ่งเช้าก็ปักหลักเขต เอาไม้เสายาวประมาณ1 เมตร ปักเป็นเขตไว้4 มุม อธิษฐานว่าตรงนี้เราจะสร้างพระอุโบสถ การปักหลักเขตในครั้งนั้นนิมนต์พระสำคัญ3 รูป คือหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก หลวงพ่อเล็กวัดบางนมโค หลวงพ่อเรื่องวัดใหม่เพียงสุวรรณ ทั้ง3 ท่านเป็นพระอริยะกันทั้งนั้น ตกเวลากลางคืนมีเหตุการณ์อัศจรรย์บนยอดเสาที่ปักเป็นเขตทั้ง4 เสานั้น มีแสงเหมือนดวงดาวสว่างมาก ถ้ามองจากระยะไกลสัก1 วา จะเห็นเป็นดาวดวงใหญ่มาก ขนาดใหญ่กว่าบาทพระเสียอีก แต่คนที่อยู่ตามบ้าน เห็นว่าเป็นดาวลอยอยู่บนอากาศ ขอบคุณที่เข้ามาฟังช่องสาระธรรม เชิญฟังต่อไปได้เลยจ้ะ ตั้งแต่คืนที่สอง มีคนมาแน่นวัดทุกวัน ยังมีระยะเวลารอฤกษ์ของโหรเพื่อฝังศิลาฤกษ์อีก15วัน ขณะนั้นมีเพียงเครื่องขยายเสียงเครื่องเดียว พอดีว่ามีหนังตะลุงที่แกเที่ยวเชิด เพื่อขอแลก20 บาทกับข้าวสาร1ถังต่อคืนเอาไว้เลี้ยงครอบครัว หลวงพ่อก็เลยว่าจ้างแกมาเล่นที่วัด15คืนตามราคาของแก แกบอกว่าขอแค่เงินวันละ20 บาทก็พอแล้ว ปรากฏว่าคนมาเต็มวัดทุกคืน มาดูหนังตะลุง เสาทั้ง4ต้นถูกปิดทองกันจนหาที่ปิดไม่ได้ คนยืนมุงกันเต็มไปหมด คนที่เข้าไปใกล้เสาจะไม่เห็นดาว ถ้ายืนไกลมากจะเห็นดาวอยู่สูง ถ้าเข้าไปใกล้ดาว ดาวก็ต่ำลงสว่างไสวมาก ช่วงเวลา15วันนั้นสรุปได้เงินประมาณ 200,000 บาทเศษหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้ว ต่อมา พอถึงฤดูน้ำก็มีเทศอีกครั้งหนึ่ง ได้เงิน 200,000 กว่าๆ แต่ก็ยังสร้างโบสถ์ไม่ได้เพราะว่าเป็นฤดูฝนตก คณะกรรมการจึงนำเงินไปฝากธนาคาร พอถึงฤดูน้ำในพรรษาก็จัดให้มีเทศกลางปี เพราะที่นั่นถ้ามีเทศหน้าแล้ง คนไปลำบาก ถ้าหน้าน้ำใช้เรือเข้าไปสะดวกกว่า วันแรกก็นิมนต์พระครูโวไป พระมหาจำลอง พระสมุพื้น หลวงพ่อฤาษีท่านก็เทศด้วย แล้วก็มีมหาจำรัดวัดอนงคาราม วันแรกได้เงินประมาณ5 หรือ 7 หมื่น ยังไม่มีอะไรขัดข้อง พอรุ่งขึ้นเข้าวันที่สองฝนตกหนักตั้งแต่เช้า ตกเม็ดใหญ่ ทั้งคนทั้งพระ เปียกปอนกันไปหมด ความจริงก่อนจะเทศก็มีการบวงสรวงบอกเจ้าที่เจ้าทาง เทวดาประจำถิ่นแล้ว ตามแบบฉบับของหลวงพ่อปาน ซึ่งก็ไม่น่าจะมีเหตุขัดข้องอะไร แต่ที่นี่แปลก คนก็อดทนฝ่าฝนกันด้วยความลำบาก พอถึงเวลาเที่ยงวันฝนก็ยังไม่ซาตกหนักอยู่อย่างนั้น พระเทศบ่ายโมง เมื่อใกล้เวลาจะเทศคนก็ยังมาไม่ได้ หลวงพ่อท่านก็เลยแหงนหน้าขึ้นไปบนฟ้า พูดแบบดุๆว่า นี่มันยังไงกัน คนเขาจะมาทำบุญทำทาน นี่เขาจะสร้างโบสถ์มานั่งแกล้งกันยังไงเลิกเสียที เท่านั้นแหละ พอพูดจบ ฝนก็ขาดเม็ดทันที ชาวบ้านที่นั่งอยู่เห็นเป็นอัศจรรย์ หลวงพ่อพูดให้ฝนหยุดก็พูดได้ จากนั้นอีกสักครู่ เรือชาวบ้านก็มาทันพระขึ้นเทศพอดี มีคนมากมาย วันนี้จึงได้เงินอีกประมาณ 30,000 บาท เมื่องานเทศเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลวงพ่อก็ยังอยู่ที่วัดต่ออีก2 วัน ตกกลางคืน ชาวบ้านไปเอาปืนผาหน้าไม้กันมา กลัวคนจะมาจี้ หลวงพ่อได้มอบเงินให้คณะกรรมการรักษา ชาวบ้านทุกคนที่มีอาวุธก็มานอนกันหลายสิบคนเพื่อปกป้องเงินของสงฆ์ กว่าจะนับเงินเสร็จก็ถึงเวลา ตีหนึ่ง จึงเข้านอนกัน หลวงพ่อเอารูปหลวงพ่อปานไปด้วย ท่านก็กางมุ้งอยู่หลังรูปหลวงพ่อปาน มีชาวบ้านพร้อมอาวุธนอนล้อมรอบ แบ่งกันดูแลเป็นจุดๆภายในวัดเพื่อความปลอดภัย เมื่อหลวงพ่อรู้สึกเคลิ้มก็เห็นพระรูปหนึ่ง รูปร่างใหญ่โตเดินเฉียดมุ้งเข้ามา เอามือแตะเท้า แล้วร้องว่า เฮ้ย ไอ้พวกเปรต13จำพวก หลวงพ่อจึงลืมตาดู รู้แล้วว่าพระนี้ไม่ใช่คนแต่เป็นผีแน่ มาทั้งที่ไฟฟ้ายังเปิดสว่าง เห็นตัวก็ชัด เขายืนเฉยประเดี๋ยวหนึ่ง รูปร่างของคนก็หายไป กลายเป็นหมู รูปร่างเหมือนหมูสี่เท้า แต่ว่าหัวเป็นงู มุดหัวเข้าไปในมุ้งทำท่าจะกัดท้อง หลวงพ่อก็เลยบอกว่า ถ้าเก่งจริงให้กัดท่านเลย ผีน่ะปราบมาเยอะแล้ว อะไรกัน คนเขามาทำความดีกลับมากลั่นแกล้งทำให้ฝนตกเมื่อตอนกลางวันใช่ไหม เขาก็บอกว่าใช่ และหลวงพ่อก็ได้ทราบว่าผีตัวนี้อดีตแกเป็นเจ้าอาวาสวัดนี้ ที่มาแกล้งก็เพราะว่าไม่ได้บวงสรวงให้บุญกับแกโดยตรง หลวงพ่อก็บอกว่าก็เพราะไม่รู้ชื่อก็จะให้ระบุชื่อได้อย่างไร ผีอื่นก็ยังมากันได้เลย เคยเป็นถึงเจ้าวัดก็น่าจะมาได้ ผีตัวนั้นก็นิ่งไป สักครู่ มันก็ลุกขึ้นยืนแล้วร้องตะโกนว่า มึงเป็นลูกศิษย์พระหลวงพ่อปานหรือ แล้วก็หายวับไป หลังจากนั้นหลวงพ่อจึงได้นอนหลับ ตื่นประมาณ6 โมง ขณะกำลังฉันข้าวต้ม นายวาดเปาเล้งวิ่งเข้ามารายงานว่าแม่ยายป่วยหนักเมื่อประมาณตี 4เห็นจะได้ ลุกขึ้นมาพูดไม่รู้เรื่องเลยเหมือนคนเสียสติ คนที่ว่านี้ก็คือโยมเผือก ซึ่งเป็นคนที่เป็นกำลังใหญ่ในการสร้างโบสถ์ นายวาดแกจะเอาไปโรงพยาบาล หลวงพ่อบอกให้นายวาดกลับไปที่บ้านก่อน แต่อย่าเพิ่งพาแม่ยายไปโรงพยาบาลประเดี๋ยวหลวงพ่อจะไปหาแล้วจะบอกว่าให้ทำยังไง นายวาดก็ลงเรือกลับไป พอหลวงพ่อไปถึงนายวาดรายงานว่าตอนกลับมาถึงแม่ยายแกยังพูดอยู่แต่ก็พูดไม่รู้เรื่อง พูดแต่วัดวัดอะไรก็วัด ใครมาถามเรียกพ่อเรียกแม่ไม่ยอมรับเป็นแม่ของใครเป็นยายของใคร บอกว่าข้าไม่ใช่แม่เองข้าไม่ใช่ยายเอง หลวงพ่อจึงมั่นใจว่าไม่ใช่โรคประสาท คงจะเป็นเรื่องผี เมื่อหลวงพ่อไปถึงโยมเผือกเงียบไม่ยอมพูด ถามอะไรก็เฉย หลวงพ่อก็เลยพูดขึ้นมาลอยๆว่า นี่เราพบกันแล้วนะเมื่อคืนตอนดึก แล้วบอกให้มาช่วยกันนะ นี่โยมเผือกแกเป็นกำลังใหญ่ทั้งลูกทั้งแม่ทั้งหลายทั้งตระกูลนั่นแหละ โบสถ์หลังนี้ถ้าใครให้เงินไม่พอเท่าไหร่ เขาก็จะช่วยให้เสร็จ เรามาแกล้งเขาทำไม นี่แกล้งฉันมาแล้วไม่พอยังมารังแกผู้หญิง ไอ้คนแบบนี้เสียศักดิ์ศรี ถ้าเป็นพระก็หาศีลไม่ได้ พอพูดเสร็จเขาก็หันมามองแบบไม่พอใจ แต่ไม่ยอมพูดอะไร หลวงพ่อเลยบอกว่า ให้เลิกแกล้งผู้หญิงได้แล้ว มีอะไรให้ไปบอกหลวงพ่อที่วัด และห้ามไม่ให้ไปรังแกใครอีก ไม่อย่างนั้นหลวงพ่อจะจัดการเด็ดขาด ผีนี่ไม่เคยกลัวปราบมาเยอะแล้ว จากนั้นหลวงพ่อก็ให้เจ้าบ้านเอาน้ำมาขันหนึ่งเพื่อทำน้ำมนต์ หลวงพ่อก็แค่ว่าอิติปิโสไปส่งเดช เพราะรู้อยู่ว่าผีตัวนี้ไม่กลัว พอส่งน้ำมนต์ให้กินเขาก็กินหมดขัน ซึ่งคนธรรมดาก็คงจะทำไม่ได้ ดื่มหมดแล้วก็บอกว่าหวานจัง ขอบคุณที่เข้ามาฟังช่องสาระธรรม เชิญฟังต่อไปได้เลยจ้ะ หลวงพ่อบอกว่าจะกลับวัดแล้ว และกำชับเจ้าบ้านว่าไม่ต้องพาโยมเผือกไปโรงพยาบาล ถ้ามีอะไรผิดปกติให้บอกท่าน ก่อนหลวงพ่อจะไปก็หันไปบอกโยมเผือกที่ผีมาแกล้ง ว่าให้กลับวัดไปกับท่าน แล้วท่านก็ลงเรือมา หลังจากนั้นทางบ้านโยมเผือกมารายงานว่าโยมเผือกหายจากอาการที่เป็นแล้ว ลูกหลานถามแกว่าแกเป็นยังไงบ้าง แกก็บอกไม่ได้เป็นอะไร ก็แค่หลับไปตามปกติเท่านั้น เรื่องราวทั้งหมดก็จบลง สรุปว่าการหาเงินในการสร้างโบสถ์ของวัดนั้นต้องอาศัยผีพระองค์นี้ ที่เรียกว่าผี ก็อย่างที่หลวงพ่อได้เคยบอกไว้ เพราะว่าเป็นอธิสมานกาย ส่วนผู้ฟังจะมีความเห็นเป็นประการใดก็ตามแต่ท่าน ท่านสามารถกดรับฟังเรื่องราวทั้งหมดของหนังสือชุดนี้ได้ ตามรายละเอียดด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องสาระธรรม ขอบคุณมากค่ะ